แล้ววันนี้นะคะเมย์พามาพบกับ GLA สองห้าศูนย์ AMG รุ่น Facelift นะคะ ตัวท็อปสุดปีใหม่ไมล์น้อย ราคาโดนๆ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ คันนี้ได้สีขาวตัวท็อปสุดนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันตัวบอดี้สปอร์ตสุดๆ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็น เอส ยู วี ขนาดเริ่มต้นนะคะ ประหยัดน้ำมันมาในราคาที่คุ้มค่าแถมยังได้ขับแบรนด์ Mercedes-Benz อีกด้วยค่ะ ในราคาเบาๆเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าออปชันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลย ตัวนี้นะคะเป็นตัว Facelift แน่นอนกระจังหน้าของเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวโครเมียมนะคะ ก็จะเป็นสีเงิน matte แล้วก็ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ กันชนด้านหน้าค่ะก็เป็นดีไซน์ใหม่ตัวล้อนะคะ เป็นลาย multi-spoke ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วจะเป็นสีดำ matte แบบนี้เลย และด้านข้างนะคะ ตัว Facelift สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือ Keyless Go Package นะคะ ทั้ง สี่ บานประตูเลย ด้านบนนะคะก็มาพร้อมกับราวหลังคาสีเงินแบบนี้ แล้วก็ตัวท็อปค่ะแน่นอนมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยค่ะ และดีไซน์ไฟของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ ในหลอดไฟเนี่ยเขาจะเป็นแบบ Crystal Look Tail Lamp นะคะ มีความระยิบระยับแบบนี้เลย แล้วก็ตัว Facelift นะคะ แน่นอนค่ะ การดีไซน์ของเขานะคะ ออกแบบมาถึงด้านท้ายเลย กันชนด้านล่างค่ะ ก็เป็นดีไซน์แบบ Facelift แต่ว่าตัวนี้ค่ะจะมีการ wrap เพิ่มนะคะ เป็นแบบลายคาร์บอน Kevlar และด้านท้ายคันนี้นะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะคะว่าสำหรับรุ่นนี้แล้วนะคะ การเก็บสัมภาระเป็นยังไงนี่เลยก็ถือว่าทำได้ดีนะคะสำหรับรุ่นเริ่มต้นของตัว Mercedes-Benz สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆ นะคะ ได้ หนึ่งถึงสอง ใบเลย แล้วตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแผ่นบังปิดสัมภาระนะคะ ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้ค่ะ เวลาปิดนะคะ ก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลย นี่ใช้งานได้ง่ายนะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมเลย แล้วก็คันนี้ค่ะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ top speed สูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไซส์เล็กๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆค่ะ เพียงแค่ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากรับชมรถรุ่นอื่นค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าตัว Facelift สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยก็คือนี่เลยค่ะ หน้าจอของเขานะคะ จะมีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะคะ
Yes.
แล้วตัวนี้ค่ะตัว Ambient Light นะคะ ปกติจะมี สาม สี แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาถึง สิบสอง เฉดสีเลยทีเดียว และหน้าจอของเขาก็ยังเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้อีกด้วย แล้วก็การดีไซน์ของเขานะคะ ตัวช่องแอร์ตัว Facelift เนี่ยเขาก็จะมี ดีไซน์ที่เหมือนกับด้านหน้าคือจะเป็นลักษณะเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ ช่องแอร์เขาจะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็ออปชันต่างๆนะคะ ก็เหมือนกับรุ่นก่อนเลยมีเพิ่มเติมอย่างที่เมย์บอกไปนะคะ ด้านข้างค่ะ ก็มาพร้อมกับเบาะ Memory Package นะคะ ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้า Air Two Zone นะคะ สามารถปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้พวงมาลัยเป็น สาม ก้านท้ายตัดนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยดีไซน์มาได้แบบอารมณ์ความเป็นสปอร์ตแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตค่ะ เป็นแบบ Dinamica Microfiber Black นะคะ ชื่อยาวนิดนึง เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ ทั้งห้องโดยสารเลยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะคะ หรือว่าแผงวางมือตรงนี้นะคะ เขาก็เดินด้วยด้ายสีแดง แล้วก็คันนี้ค่ะมาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ ที่สามารถหักเลี้ยวโค้งตามพวงมาลัยได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าคันนี้นะคะจะเป็นน้องเล็กของ Mercedes-Benz แต่ว่าเวลาที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็คือสบายๆไม่ได้อึดอัดค่ะ แล้วก็มีหลังคาแก้วมาให้ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยดูโปร่งขึ้นนะคะ นั่งได้สบายๆเลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากลองใช้รถยุโรปนะคะ หรือว่ากำลังหารถที่ไว้ใช้งานในเมืองนะคะ แต่ได้สมรรถนะยุโรปเมย์แนะนำเป็นคันนี้เลย เพราะว่ามาในราคาเบาๆมากจริงๆเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นตัวรถนะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด และเลขไมล์วิ่งน้อยค่ะ เพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าพลาดคันนี้ไปต้องบอกว่าเสียใจมากๆนะคะ ราคาดีๆ ได้รุ่น Facelift คันนี้เลยค่ะ รถสวยๆ สภาพดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องที่นี่ที่เดียว BENZ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้แม่ๆขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ